แต่สวนปาล์มอะครับ ก่อนคูเนี่ยมันจะมีสวนปาล์มอยู่ นั่นแหละ จอดในสวนปาล์มมันได้เลย
ไปเลย ไปเลย ไปนู่นนะ
นั่นนะ ขวามือครับ ขวามือ เนี่ย ตั้งแต่เนี่ยยาวไปถึงสวนปาล์มนู้น
อ๋อ ใช่ ริมทางนี้นะ
ครับ เนี่ย นู้น ไปถึงสวนปาล์มนู้น มีสวนปาล์มอยู่ข้างหน้า จอดได้ เห็นสวนปาล์มมันจอดได้มะ มันเดินกันหนัก
ดูจอดได้ดู โน่น ดูจอดได้รอดเนาะ โน่นไปถึงลุ่ม เราขึ้นมาบ้านนู่น
โอ้ นี่มาได้ แต่ว่าได้ตรงนี้ แต่ว่าเขาเอาไม่เม็ด ไม่รู้กี่วัน
ที่ใช้เวลานานเลยนี่
โอ้ย
โตตามเลย โตเก็บมันค่อยขี่รถค่อยเบาไปที่นี่เลย
เดี๋ยวพูดถูก เดี๋ยวพูดถูก โอ้ วิ่งกันที่แดงเนี่ย
เออ ดีว่าไม่มี ดีว่ามันได้เลย ต้องก็ได้ เราเดินก็ได้ ถ้าได้ปลามา ก็ได้ไปตรง เอา กลับไปมาต่างกันเลย รู้จักเว้ย ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้หรอกนะ ไม่มีตีตัวได้
เนี่ยมาเรามั่ง